สวัสดีค่ะ แอดมินแตงกวาจาก Lovely Roblox YandereStory ค่ะ เพื่อนๆชาว Yandere Simulator รู้กันไหมคะว่าตระกูลไอชิในสมัยก่อนก็สุดโต่งไม่แพ้กันเลยนะ วันนี้เราจะมาเมาท์มอยเล่าถึงเรื่องของป้าทวดรุ่นที่ 3 ของอายาโนะกันค่ะ หรือที่เรียกว่าไอชินักรบ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เธอคือป้าของคาตาบะไอชิค่ะ และเป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่าโหดซาดิสชอบการสังหารแบบเต็มขั้น เรียกได้ว่าถอดแบบแม่ของเธอมาทุกอย่าง เรื่องนี้มันเริ่มตอนปี 1944 ค่ะ ตอนนั้นเธออายุ 18 พอดี รุ่นพี่ที่เธอหลงรัก ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารไปรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 และปัญหาก็คือ รุ่นพี่ของเธอเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดเอาเรื่องค่ะ โอกาสตุยในสนามรบสูงปรี๊ด ไอชิคนนี้ก็เลยตัดสินใจแบบพีคสุดในตระกูลนะคะ ด้วยการที่เธอปลอมตัวเป็นผู้ชายทำเอกสารปลอมทุกอย่าง แล้วสมัครเป็นทหารอาสา เพื่อให้ถูกส่งไปอยู่หน่วยเดียวกับรุ่นพี่ของเธอ เพราะตอนนั้นผู้หญิงญี่ปุ่นไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นทหาร พอได้เข้าหน่วยเดียวกันแล้วเนี่ย เธอกลายเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ของรุ่นพี่แบบเต็มตัว เธอตามติดเขาไปทุกที่ คอยช่วยชีวิตเขาแทบทุกครั้งที่เกิดอันตราย และพร้อมจะสังหารศัตรูทุกคนที่กล้าจะคุกคามรุ่นพี่ของเธอ เท่มากๆเลยนะคะ นี่เรียกได้ว่าคือเวอร์ชั่นมู่หลานของยันเดเระเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ยันเดเระเดฟบอกอีกนะคะว่าป้าทวดคนนี้คือตำนานไอชิของแท้ ทั้งรักแรง ปกป้องแรง และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้รุ่นพี่อยู่รอด ลองคิดดูสิ ถ้าไอชิรุ่นใหม่ เจอศึกแบบสงครามโลกอีกครั้ง เธอจะกลายเป็นนักรบเหมือนป้าทวดได้ไหมนะ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะ ลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะว่า ถ้าเป็นอายาโนะเธอจะสามารถทำได้แบบนี้หรือเปล่า หรือจะช่วยเราแนะนำคอนเทนต์ได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ ที่ชอบเกมยันเดเระเหมือนกัน และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปต่อด้วยค่ะ